เหมือนเดิมเนาะถ้าใครถ้าใครอ่า ไม่สามารถที่จะเรียนได้ก็ไปดูแบบ stream ออนไลน์ทั้งเทอมไหม ก็ค่อนข้างที่จะมีแนวโน้มว่าจะทั้งเทอมเนาะ นะครับ โอเคเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับเรามาดูในเรื่องของตรรกศาสตร์นะครับในเรื่องของตรรกศาสตร์นี่เขาบอกว่าอะไรนะครับ ตรรกศาสตร์เนี่ยมันก็จะต่อยอดมาจากเรื่องเซต ตรรกศาสตร์เขาบอกว่าอะไรครับตรรกศาสตร์ก็คือวิชาที่กล่าวถึงอันนี้ตัวเองไม่ต้องจดนะตัวเองไม่ต้องจดโอเคไหมครับตัวเองตั้งใจฟังก็พอนะครับ นะครับตรรกศาสตร์ก็คือวิชาที่กล่าวถึงหลักการและเหตุผล เพราะฉะนั้นเนี่ยตรรกศาสตร์เนี่ยมันจะพูดถึงหลักการและเหตุผลเพราะตรรกะก็คือมีลักษณะในการคิดที่เป็นเหตุเป็นผลเข้าใจไหมครับ อ่านะครับนักเรียนอาจจะเคยได้ยินในสังคมสมัยนี้ที่เขาบอกว่าอะไรตรรกะคุณแปลกๆนะตรรกะคุณดูไม่ดีนะตรรกะคุณดูผิดปกตินะอะไรอย่างเงี้ยคำว่าตรรกะคืออะไรคำว่าตรรกะก็คือเหตุและผล มันจะต้องมีเหตุและมีผลที่เป็นที่ประจักษ์คำว่าที่เป็นที่ประจักษ์ก็คือเป็นวิทยาศาสตร์มีความถูกต้องมีความ <coughs> สามารถระบุได้ว่าเป็นอ่าเป็นจริงหรือเป็นเท็จเหตุผลนั้นจริงเหตุผลนี้เท็จอะไรแบบนี้นะครับซึ่งก็ต้องอาศัยการพิสูจน์ด้วยกระบวนการวิทยาศาสตร์ต่างๆหรือเหตุผลเชิงความรู้สึกหรือเหตุผลที่เป็นบรรทัดฐานของสังคม นะครับ แล้วเราก็ไม่สามารถปะแบบนี้ถือว่าได้ไหมลูก ไม่ได้นะเพราะอะไรเพราะของครูเนี่ยครูก็คิดในมุมของครู พวกเราก็คิดตรรกะในมุมของพวกเราเพราะฉะนั้นเราจะต้องมาหาตรงกลางว่าอ้าวแล้วระหว่างตรรกะของครูกับของนักเรียนเนี่ยมันอยู่ตรงไหนที่เป็นตรงกลางที่เป็นที่ยอมรับของสังคมในห้องเรียนเรา เข้าใจไหมฮะเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นการให้เหตุผลเชิงตรรกะว่ากันด้วยเหตุและผลครูก็มีเหตุผลของครูนักเรียนก็มีเหตุผลของนักเรียนเราก็เอาเหตุผลนี่แหละมาคุยกัน เข้าใจไหมครับพอเราคุยกันทั้งสองฝ่ายมันก็จะกลายเป็นเหตุผลของห้อง โอเคไหมนะครับเราต้องรับฟังนะครับสิ่งเดียวสิ่งแรกที่จะทำให้ประเทศเราไปได้ไกลตอนนี้คือหนึ่งแหละ เราต้องฟังมากกว่าที่เราจะพูด โอเคไหมครับฟังให้เยอะก่อนพอฟังเยอะแล้วตก
เราต้องเปลี่ยนรัฐบาลค่ะ
อ่าฟังแล้วตกตะกอนแล้วเราก็พูดการพูดของเราเราจะไม่พูดอิงทัศนคติเราต้องพูดอิง fact เข้าใจคำว่า fact ไหมครับ fact ก็คือความจริง เข้าใจไหมครับเราต้องพูดโดยบริบทของความเป็นจริงถ้าเราพูดแล้วเราต้องยอมรับในสิ่งที่เราจะพูด นะครับอันนี้คือสิ่งที่ครูอยากจะฝากพวกเราไว้นะคำพูดเป็นสิ่งเดียวที่ไม่สามารถเอากลับมาได้ เหมือนกับเวลาเลย โอเคไหมครับ หนูต้องคิดให้ดีก่อนที่หนูจะพูดอะไร เพราะอย่างที่บอกครับ ทั้งโลกนี้ไม่ได้มีคนทุกคนที่คิดเหมือนเรา เข้าใจไหม ขนาดคนอยู่ฝ่ายเดียวกันนะครับคนที่อยู่ฝ่ายเดียวกันเนี่ยเขาก็อาจจะคิดแตกต่างกันได้แต่การคิดแตกต่างไม่ใช่เรื่องที่ผิดหรอกมันเป็นเรื่องที่ดีด้วยซ้ำเพราะมันเป็นหนทางนำไปสู่การหาทางออกเข้าใจไหมครับแต่สิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือการไม่ฟังเหตุผลของกันและกัน นะครับยกตัวอย่างง่ายเวลาเรามีแฟนอะนะครับเวลาเรามีแฟนเนี่ยผู้ชายกับผู้หญิงเป็นแฟนกันมันก็จะมีเหตุผลเหตุผลหนึ่งที่แบบผู้ชายส่วนมากนะครับพวกผู้ชายมันจะรู้ดีนะครับมันจะบอกว่าผู้หญิงเนี่ยเป็นคนไม่ค่อยมีเหตุผล อ่า นะครับเขาเป็นผู้หญิงเป็นคนไม่มีเหตุผลเช่นอะไรไม่ฟังเหตุผลของผู้ชายเลยเอะอะก็จะงอนเอะอะก็จะโกรธอะไรอย่างเงี้ยลักษณะแบบนี้แหละมันก็เป็น example เล็กๆในการยกตัวอย่างสถานการณ์ทางสังคมมาให้นักเรียนดูเข้าใจไหมฮะนะนี่คือวิชาของตรรกศาสตร์นั่นเองที่ครูพูดมาทั้งหมดเนี่ยไม่ได้นอกเรื่องนะครับอันนี้ครูพูดหลักของเหตุและผลเพราะฉะนั้นผู้หญิงนะครับเวลาจะคุยอะไรกับผู้ชายเนี่ยโกรธก็บอกว่าโกรธไม่ใช่เขาถามว่าโกรธหรองอนหรอไม่ไม่ได้โกรธไม่ได้งอนนะครับเพราะว่าผู้ชายเขาเป็นคนที่ซื่อสัตย์นะครับเขาก็จะพูดเอาโอเคไม่โกรธก็ไม่ง้อ โอเคไหมครับนะแต่แต่แต่ก่อนอื่นนะครับก่อนที่ก่อนที่จะโกรธหรือไม่โกรธก็ต้องหาแฟนก่อนนะครับผมหาแฟนให้ได้ก่อนนะครับอันดับแรกนะครับอ่ะโอเคนะอ่ะเรามาดูแทบจะทั้งหมดเลยนะครับ โอเคไหมเราก็ที่จะหาข้อมูลมาได้ต่างๆเราต้องมีหลักของเหตุและผลนะครับยกตัวอย่างคดีดังๆอย่างเช่นคดีลุงพลอย่างเงี้ยเขาก็อาศัยหลักของเหตุและผลว่าถ้าเหตุเป็นแบบนี้ scenario แบบนี้เนี่ยมันจะเกิดผลอย่างไรนะครับเขาก็กำหนดสถานการณ์ไว้แล้วเขาก็เอาหลักการของตรรกศาสตร์นี่แหละไปตรวจสอบว่ามันมีโอกาสจะเป็นจริงไหมแล้วมันมีโอกาสที่จะไม่จริงไหมอะไรแบบนี้นะครับนะโอเคเพราะนั้นครับตรรกศาสตร์ของเราเนี่ยในการศึกษาตรรกศาสตร์สิ่งที่นักเรียนจะต้องรู้จักก็คือค่าความจริงของประโยคนักเรียนรู้จักคำว่าค่าความจริงของประโยคให้ได้ก่อน <coughs> ค่าความจริงของประโยคคืออะไร นะครับประโยคประโยคนึงเมื่อเรากล่าวไปแล้วในทางวิทยาศาสตร์มันจะสามารถตัดสินได้อยู่สองทางเลือกอยู่สองเว เวที่หนึ่งก็คือประโยคนั้นเป็นอะไรครับประโยคนั้นเป็นจริงกับเวที่สองนั้นคือประโยคนั้นเป็นอะไรครับเป็นเท็จถ้ามันต้องตัดสินมันต้องตัดสินแบบนี้มันไม่ค่อยมีหรอกนะครับที่จะตัดสินด้วยวิทยาศาสตร์ที่บอกว่าที่บอกว่าอะไรครับที่บอกว่าอาจข้อมูลไม่เพียงพออันนี้อาจจะรับได้อยู่เห็นไหมครับขนาดยกตัวอย่างของกรณีทดสอบวัคซีนนะครับผมกลุ่มตัวอย่างเท่ากับสองก็สามารถตัดสินได้ว่า วัคซีนตัวนี้มีประสิทธิภาพในการป้องกันและการยับยั้งการแพร่ระบาดได้อะไรแบบนี้โอเคไหมครับเนี่ยคือการให้เหตุผลของประโยคของเขาโอเคนะครับหัวข้อแรกที่เราจะมาพูดคืออ่าเดี๋ยวเรากลับมาก่อนนะครับเราเราจะไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับวัคซีนนะครับตอนนี้รอให้เขาได้ข้อสรุปก่อนเราค่อยเอามาพูดนะครับ หัวข้อแรกที่เราจะต้องรู้จักคือประพจน์ หัวข้อนี้คือหัวใจสำคัญของตรรกศาสตร์เลยการที่นักเรียนจะเรียนตรรกศาสตร์รู้เรื่องนักเรียนต้องเข้าใจคำว่าประพจน์ก่อนอันนี้คือหัวใจของมันเลยถ้าหนูไม่รู้จักคำว่าประพจน์หนูจะไม่สามารถเรียนตรรกศาสตร์ได้เลย ประพจน์คืออะไรประพจน์คือประโยคบอกเล่าหรือประโยคปฏิเสธอันนี้ครูไม่ซีเรียสจะเป็นประโยคบอกเล่าก็ได้จะเป็นประโยคปฏิเสธก็ได้ครูไม่ติดครูได้หมดโอเคไหมครับแต่ขออย่างเดียวว่านะครับการที่มันจะเป็นประพจน์นั้นมันต้องบอกได้ว่าข้อความนั้น เป็นอะไรครับ ข้อความนั้นเป็นจริงหรือข้อความนั้นเป็นเท็จ โอเคไหมครับถ้านักเรียนอ่านแล้วนักเรียนสามารถตอบได้ว่าข้อความนั้นเนี่ยจริงแน่นอนข้อความนั้นเท็จแน่นอนเราจะระบุทันทีว่าข้อความนั้นเป็นประพจน์ โอเคไหมครับแต่ถ้าข้อความไหนนักเรียนไม่สามารถระบุได้ว่าข้อความนั้นจริงหรือไม่จริงข้อความนั้นจะไม่เป็นประพจน์โอเคไหมครับนะอ่ะนักเรียนดูครับอันนี้ตัวเองเดี๋ยวค่อยดูนะครับดูตัวอย่างเลยเห็นนะครับเขาบอกว่าอะไร แม่น้ำเจ้าพระยาเป็นแม่น้ำสายหลักของประเทศไทยครูถามว่าข้อความเนี้ยครูพูดจริงหรือพูดเท็จเนี่ย ใช่ไหมแม่น้ำสายหลักของประเทศไทยคือใครคือแม่น้ำเจ้าพระยาใช่หรือไม่ใช่
ใช่ครับ
ใช่ใช่ไหมฮะครูถามว่าข้อความนี้จริงหรือไม่จริงข้อความนี้จริงหรือไม่จริง ถ้าเราอ่าน
ไม่จริงครับ
ศูนย์เป็นจำนวนเต็มบวกคู่ครูถามว่าข้อความนี้จริงหรือไม่จริงจริงหรือเท็จ
ไม่จริงครับ
เท็จ
เท็จครับ
เท็จครับ
เพราะศูนย์เนี่ยเป็นจำนวนเท็จข้อความนี้เป็นเท็จแสดงว่าเป็นหรือไม่เป็นประพจน์ครับ เป็นประพจน์
อืมไม่
ถ้ามันเป็นเท็จมันจะเป็นประพจน์ถ้ามันเป็นจริงมันก็จะเป็นประพจน์โอเคไหมครับมันเป็นประพจน์แล้วเป็นประพจน์ที่มีค่าความจริงเป็นอะไร เป็นประพจน์ ที่มีค่าความ จริง เป็น เป็นอะไรนะเนี่ย เป็นเท็จ โอเคไหม เห็นไหมครับการที่มันจะเป็นประพจน์ครูบอกแล้วใช่ไหมครับคือหนึ่งมันต้องระบุได้ว่ามันจริงนะหรือระบุได้ว่ามันเท็จนะถ้าระบุไม่ได้มันจะไม่ใช่ประพจน์โอเคไหมครับต่อมาคุณปรินาเป็นคนที่สวยที่สุดในประเทศไทย ครูถามว่าเราระบุได้ไหมครับ
ไม่ได้
ไม่ได้
เจเจคิดว่าปรินาสวยไหมเจเจ
ไม่ได้
ไม่
ไม่เห็นไหมเจเจบอกว่าไม่ นาราทิพย์คิดว่าปรินาสวยไหม
ไม่
ฮะ
ไม่ไม่อย่างอย่างน้อยก็ไม่สวยสุดในประเทศ
อ่าก็ไม่ได้สวยสุดใช่ไหมครับในสายตานาราทิพย์แสดงว่าข้อความนี้เนี่ยมันมีทั้งอ่ะครูบอกว่าอุ้ยคุณปรินานี่สวยที่สุดแล้วเหมาะกับการเป็นนางสาวไทยมากเลยสวยที่สุดในจักรวาลเลยนะครับครูถามว่าข้อความแบบนี้ มันตัดสินได้ปะ
ไม่ได้
ไม่ได้
ได้
ถ้ามันตัดสินไม่ได้ว่ามันเป็นจริงหรือมันเป็นเท็จแสดงว่าข้อความนี้ตัวเองต้องตอบทันทีว่ามันไม่อะไรครับ
ไม่ได้
ไม่เป็นอะไรครับ ไม่เป็นประพจน์
ไม่เป็น
โอเคไหมครับ
ประพจน์
ถ้าเราไม่สามารถระบุได้ว่ามันจริงหรือเท็จ ต่อไปครับคุณครูถามว่าดาวเสาร์เป็นบริวารของดวงอาทิตย์ใช่หรือไม่ใช่จริงหรือไม่จริงหรือระบุไม่ได้ใครตอบได้เร็ว เอาใครเรียน
จริงครับผม
จริงไม่จริงดาราศาสตร์จริงหรือไม่จริง
อ่า <clears throat> จริงครับผมมันอยู่ในระบบสุริยะเดียวกัน
อ่ามันเป็นจริงใช่ไหมครับมันเป็นบริวารของดวงอาทิตย์แสดงว่ามันเป็นจริง ข้อความนี้เป็นจริง ถ้าข้อความนี้เป็นจริงแสดงว่าข้อความนี้เป็นอะไรครับ เป็นอะไรครับ
เป็นประพจน์ครับผม
เป็นประพจน์เป็นประพจน์ที่เป็นยังไง ที่มี ค่าความจริง เป็นอะไรครับเป็นจริงนักเรียนแยกให้ได้นะครับค่าความจริงจะมีอยู่สองแบบหนึ่งค่าความจริงเป็นจริงสองค่าความจริงเป็นอะไรนะครับเป็นเท็จโอเคไหมครับต่อมาครูถามว่า
ก็
จริงหรือไม่จริงอ่ะ
อ่ามันไม่แน่นอนนะคุณ
มันไม่แน่นอนอ่ะถ้าสมมุติว่าครูแทน
มันไม่ค่อยแน่
x เป็นเก้า ถ้าครูแทน x เท่ากับเก้าข้อความนี้จะเป็นอะไรเก้าคูณสองเป็นสิบแปด
เป็น
สิบแปดบวกสี่เท่ากับยี่สิบสองข้อความนี้จะเป็นอะไรทันที จะเป็นเท็จ ใช่ไหมข้อความนี้จะเป็นเท็จทันทีใช่ไหมครับ แต่ถ้าคุณครูแทน x เป็นเจ็ด ถ้าคุณครูแทน x เท่ากับเจ็ด ดูนะถ้าคุณครูแทน x เท่ากับเจ็ดเกิดอะไรขึ้นสองคูณเจ็ดเป็นเท่าไหร่เนี่ยสองคูณเจ็ดเป็นเท่าไหร่ครับสองคูณ x เป็นสิบสี่ สิบสี่บวกสี่เท่ากับสิบแปดจริงหรือเท็จข้อความนี้กลายเป็นจริง นั่นเองจะสังเกตได้ว่าประโยคนี้มีโอกาสเป็นได้ทั้งเป็นจริงมีโอกาสเป็นได้ทั้งเป็นเท็จเราระบุได้ไหมครับแบบนี้เราถือว่าเราระบุได้ปะ
จริง
ไม่ได้ใช่ไหมครับเราระบุไม่ได้เพราะมันขึ้นอยู่กับตัวแปรอะไรครับมันขึ้นอยู่กับตัวแปร
ไม่
x เพราะฉะนั้นถ้ามันระบุไม่ได้แบบนี้เราก็จะเรียกข้อความนี้ว่าไม่เป็นอะไรครับ ไม่เป็นประพจน์
อ่าไม่
โอเคไหมครับมันก็จะไม่เป็นประพจน์ นักเรียนครับข้อที่หกข้อนี้นักเรียนเห็นไหมครับมันใช้คำว่าอะไร จงหาเซตคำตอบครูถามว่าข้อนี้เป็นประโยคบอกเล่าหรือเป็นประโยคปฏิเสธ เป็นประโยคบอกเล่าหรือประโยคคำสั่ง
เป็นคำถามครับ คำคำสั่งครับ
อ่าเช่นครูบอกว่าจงไปตายเถอะนักเรียนคิดว่าครูพูดจริงหรือครูพูดเล่น
อุ้ยอุ้ย อ่าผู้เล่นครับผู้เล่นผู้เล่น
ฮะ เออครูอาจจะพูดเล่นก็ได้
ผู้เล่นอะไรครับผู้เล่นผู้เล่น
ออกไปได้แล้วอีสัตว์อย่างเงี้ยครูพูดจริงหรือพูดเล่นลูก
อาจจะผู้เล่น
อ่าครูพูดเล่นครับครู
หนูว่าครูพูดจริงแล้วค่ะหนูว่าครูน่าจะพูดจริง
ครูพูดหยอกหยอกเฉยๆใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นลักษณะของการที่พูดเป็น
โอ้ยครูเกิน
การพูดเป็นคำสั่งแบบนี้การพูดเป็นคำสั่งแบบนี้ นะครับครูยกตัวอย่างให้ฟังนะครูไม่ได้อะไรนะครับเมื่อกี้คือครูเอาเทรนเทรนในปัจจุบันเนี่ยที่มันเป็นกระแสเนี่ยมาพูดให้ฟังว่าถ้าครูพูดข้อความแบบนี้ออกไปนะครับถ้าครูครูพูดข้อความแบบนี้ออกไปเนี่ยในใจของครูก็อาจจะคิดจริงๆก็ได้หรืออาจจะหยอกล้อก็ได้ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นลักษณะของประโยคคำสั่งมันจะอะไรทันทีลูกมันจะไม่เป็นประพจน์ครับ โอเคไหมต่อมาครูถามว่าข้อที่เจ็ดครับกราฟของสมการ y เท่ากับตัวนี้ครูถามว่าสมการนี้คือสมการของใครใครตอบได้เรียนมาแล้วตอนมสาม ถ้าตอบไม่ได้ไปเอาเกรดคืน x กำลังสอง x กำลังสองอันนี้เราเรียกว่ากราฟอะไรครับ
ตั้งเอ่อ พาราโบลา
พาราโบลา
เออมันเป็นพาราโบลา ใช่ไหมครับมันเป็นพาราโบลา แต่โจทย์บอกว่ามันเป็นอะไรเนี่ยเขาบอกว่ากราฟเนี้ยมันเป็นอะไรเนี่ยมันเป็นเส้นตรงใช่ไหมแสดงว่าข้อความนี้เขาพูดถูกหรือเขาพูดผิดล่ะ เขาพูดอะไรครับมันเป็นอะไรแน่นอนเนี่ย มันเป็นเท็จเพราะกราฟกราฟนี้เป็นพาราโบลาเมื่อมันบอกว่ามันเป็นเส้นตรงมันก็จะเป็นเท็จทันที การที่มันเป็นเท็จแบบนี้แสดงว่ามันเป็นหรือไม่เป็นประพจน์ครับ
ไม่เป็น
เป็น ถ้ามันระบุได้ว่าจริงก็เป็นประพจน์ ถ้ามันระบุได้ว่าเท็จก็เป็นประพจน์เข้าใจไหมครับ แต่ถ้ามันระบุไม่ได้ว่าจริงหรือเท็จแบบนี้ค่อยบอกว่าไม่เป็นประพจน์นะอันนี้เอาใหม่นะลูกตั้งสติดีๆนะครับครูถามว่าข้อความนี้มันเป็นเท็จใช่ไหมถ้ามันเป็นเท็จแสดงว่าเป็นประพจน์ไหมเป็นแล้วก็เป็นประพจน์ที่มีค่าความจริงเป็นยังไงด้วย
เท็จ
อ่าที่มีค่าความจริง เป็นเท็จ เห็นไหมฮะ เขียนนะนะครับเดี๋ยววันนี้คุณครูจะให้นักเรียนกระจ่างแจ้งแจ่มพบศพสมัยกับคำว่าประพจน์อย่างแน่นอน นะครับ กรุณาอย่าส่งเสียงดัง ครูถามว่าเป็นประพจน์ไหมแบบนี้ถือว่าเป็นไหม ไม่เป็นนะ
ไม่ ก็เป็นคำสั่ง
นะมันเป็นประโยคที่มันไม่สามารถเดาได้เลยว่า ข้อความนี้เป็นอะไรใช่ไหมครับยกตัวอย่างเช่นแบบ คุณครูบอกเรากรุณาอย่าส่งเสียงดังนะ อันนี้คุณครูอาจจะบอกพวกเราจริงๆเพราะเรากำลังเสียงดังอยู่อะไรแบบนี้ เออ เข้าใจไหมครับแต่ถ้าคุณครูบอกว่ากรุณาอย่าส่งเสียงดังนะในขณะที่พวกเราเงียบแบบนี้มันก็ไม่ใช่แล้วใช่ไหมครับต่อมาครับครูถามว่าข้อความนี้ขอให้มีความสุขความเจริญ ครูถามว่ามันเป็นประพจน์ไหม
อืม
เช่นคุณครูไปเจอท่านนายกคุณครูบอกว่าขอให้ท่านนายกมีความสุขความเจริญมากๆนะครับ ครูถามว่าข้อความของครูเนี่ยครูสื่อยังไงครูอาจจะสื่อในลักษณะที่ครูอยากให้ท่านนายกมีความสุขความเจริญมากๆก็ได้ใช่ไหมครับ
เอ่อ
เป็นประพจน์
อ่าแต่ครูอาจจะสื่อในลักษณะของการสาปแช่งได้ไหมครับ ก็ได้ใช่ไหม
เป็นไปได้
ได้ค่ะ
ครับอ่าเพราะฉะนั้น
ได้
ได้
ลักษณะแบบนี้ถือว่าเป็นหรือไม่เป็นประพจน์
ไม่เป็น
ไม่เป็น
ไม่เป็นค่ะ
อ่าโอเคไหมครับอันนี้คุณครูยกตัวอย่างเฉยนะคุณครูไม่ได้มีอาฆาตมาตร้ายอะไรกับใครนะครับนะคุณครู ยกตัวอย่างเฉยๆนะครับ เขาบอกว่าอะไรครับพายมีค่าประมาณยี่สิบสองเศษยี่สิบสองส่วนเจ็ดดังนั้นพายเป็นจำนวนตรรกยะครูถามว่าข้อความนี้เป็นอะไรแน่นอนพายเป็นจำนวนตรรกยะจริงหรือเท็จครูถามว่าข้อนี้จริงหรือเท็จ เท็จเพราะอะไรเพราะพายเป็นจำนวนอะไรครับเพราะพายต้องเป็นจำนวนอตรรกยะเข้าใจไหมฮะ
สามจุด
อตรรกยะ
อ่า อ่าพายต้องเป็นอตรรกยะใช่ไหมครับ เมื่อพายมันเป็นอตรรกยะแต่โจทย์บอกว่าพายมันเป็นตรรกยะแสดงว่ามันเป็นเท็จ ถ้ามันเป็นเท็จในลักษณะแบบนี้เป็นหรือไม่เป็นประพจน์
อืมเป็นครับผม
มันก็จะเป็นประพจน์
เป็นครับ
แต่เป็นประพจน์ที่อะไรครับ ที่มีค่าความจริงเป็นยังไง
เป็นเท็จครับ
เป็นเท็จ เห็นไหมครับ ยากไหมเนี่ย ได้อยู่เนาะน่าจะไหวอยู่นะครับ โอเคต่อไป ต่อไปเขาบอกว่ายี่สิบสามไม่เป็นจำนวนเฉพาะจริงหรือเท็จครับ
เท็จครับผม
ข้อความนี้เป็นเท็จใช่ไหมถ้าข้อความนี้เป็นเท็จแสดงว่าข้อความนี้เป็นอะไรครับ
ปรากฏเท็จครับ
เป็นประพจน์ที่เป็นยังไงครับ
ที่ข้อความจริงเป็นเท็จ
ที่มีค่าความจริงเป็นอะไรครับ
เป็นเท็จ
เป็นเท็จอ่าอยากไปเที่ยวเกาหลีเหนือกับคุณจังเลยค่ะ เป็นยังไงครับข้อความนี้เป็นประพจน์ไหม หนูคิดว่าเป็นไหมครับ
อืม ไม่ ไม่
ไม่เป็น
ไม่เป็นครับ
เพราะอะไร เพราะมันอาจจะอยากไปจริงๆก็ได้หรือมันอาจจะกระแนะกระแหนตอแหลเฉยๆก็ได้ใช่ไหมลูกอุ้ยนะครับคุณครูขออภัยนะครับถ้าผู้ปกครองใครได้ยินก็ต้องขออภัยด้วยนะครับอันนี้เป็นเป็นการยกตัวอย่างเฉยๆนะครับไม่ได้มี
ใช่
อะไรนะคุณครูถามว่าอยากไปเที่ยวเกาหลีเหนือกับคุณจังเลยค่ะอะไรอย่างเงี้ยอย่างเช่นแบบอยากไปทานข้าวกับท่านนายกจังเลยครูถามว่าข้อความนี้มันสื่อได้กี่แบบสองแบบแบบแรกคืออยากไปกินจริงๆแบบที่สองคือเป็นยังไงครูก็แค่ตอแหลครับพูดเอาใจไปงั้นแหละ เข้าใจไหมฮะ โอเคนะลักษณะแบบนี้ก็ถือว่าไม่เป็นประพจน์นะครับ ต่อมาครับเส้นตรงตั้งฉากกันมีความชันเท่ากันข้อความนี้เป็นยังไงครับข้อความนี้เป็นยังไงข้อความนี้เป็นอะไรเสมอครับ ข้อความนี้เป็นเท็จเพราะเส้นตรงตั้งฉากกันมันจะมีความชันเท่ากันได้ไหมอ่ะไม่ได้นักเรียนยกตัวอย่างเช่นครูถามว่าถ้าเป็นเส้นตรงเส้นนี้
เป็น
เห็นไหมเส้นตรงเส้นนี้ ตั้งฉากกับเส้นตรงเส้นนี้คุณครูถามว่าเส้นตรงสีน้ำเงินของครูเนี่ย ความชันเป็นยังไง ความชันมากเลยใช่ไหมครับความชันนี่เยอะมากชันมากๆเลย จนไม่สามารถวัดค่าได้แต่ครูถามว่าเส้นสีแดงของครูเนี่ยความชันเป็นยังไง ความชันเป็นยังไงครับความชันเท่ากับเท่าไหร่เนี่ย เท่ากับศูนย์ลักษณะแบบนี้เราจะสังเกตได้ว่าเส้นตรงสองเส้นตั้งฉากกันความชันจะเท่ากันไหมเนี่ยเท่ากันหรือไม่เท่าไม่เท่าเพราะเส้นที่มันนอนอยู่ความชันเป็นศูนย์แต่เส้นที่มันตั้งอยู่แบบนี้ความชันโอ้โหเยอะแยะไปหมดเลยโอเคไหมครับเพราะฉะนั้นข้อความที่บอกว่าเส้นตรงตั้งฉากกันมีความชันเท่ากันข้อความนี้เป็นเท็จ
อืม ก็ศูนย์ครับ
ถ้ามันเป็นเท็จแสดงว่าเป็นหรือไม่เป็นประพจน์ครับ เป็นประพจน์ที่เป็นยังไงครับ ที่มีค่าความจริงเป็นยังไง
ที่ มีข้อความเป็นเท็จอ่ะ
ที่มีค่าความจริงเป็น
เป็นเท็จ
เท็จนั่นเองต้องตอบว่าเป็นประพจน์นะแล้วก็เป็นประพจน์ที่มีค่าความจริงเป็นเท็จออกไปจากที่นี่ ผู้หญิงผู้หญิงเวลาทะเลาะกับแฟน เราเลิกกันเถอะ ผู้ถามว่าเราเลิกกันเราเลิกกันเถอะแบบแบบนี้ของผู้หญิงหมายความว่าอะไรง้อกูเดี๋ยวนี้ง้อกูเดี๋ยวนี้ใช่ไหม
ไม่เป็นประ
ฮะ
ใช่
อ่าแต่ถ้าแบบผู้ชายได้ยินเราเลิกกันเถอะเออกูไปก็ได้กูก็เบื่อมึงเหมือนกันอย่างนี้ใช่ไหมครับ อ่านะครับผมเพราะฉะนั้นลักษณะของคำว่าออกไปให้ออกไปให้พ้นจากที่นี่เนี่ย เช่นเขาอาจจะอยากออกไปจริงๆไหม อาจจะอยากให้ออกไปจริงๆก็ได้หรืออีกกรณีหนึ่งก็คือเขาแค่ประชดประชันก็ได้เข้าใจไหมครับเพราะฉะนั้นนักเรียนก็ต้องวิเคราะห์สถานการณ์ให้ดีเพราะฉะนั้นคำว่าออกไปให้พ้นจากที่นี่เป็นหรือไม่เป็นประพจน์ครับ
ไม่เป็นประพจน์ครับ
ไม่เป็นประพจน์ อ่ะต่อมาครับครูถามว่า x น้อยกว่าศูนย์แสดงว่า x เป็นยังไง x เป็นยังไง
อืมเป็นติดลบ
x ติดลบ ต่อมาครับ y น้อยกว่าศูนย์ y เป็นยังไง
ก็ติดลบเหมือนกัน
ติดลบ ต่อมาโจทย์ต้องการเอาเป็นยังไงโจทย์ต้องการเอา x กับ y มาคูณกันใช่ไหม x ก็เป็นจำนวนเต็มลบ y ก็เป็นจำนวนเต็มอะไรครับ y ก็เป็นจำนวนเต็มอะไรครับ เต็มลบ
เป็นลบ
จำนวนเต็มลบคูณกับจำนวนเต็มลบผลคูณที่ได้ต้องเป็นจำนวนเต็มอะไร
เต็มบวก
เต็มบวกซึ่งจำนวนเต็มบวกนั้นมีค่ามากกว่าหรือเท่ากับอะไรแน่นอน
ศูนย์
จำนวนเต็มบวกมากกว่าเท่ากับศูนย์ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้น x คูณ y ก็จะเป็นยังไงครับมากกว่าเท่ากับศูนย์แสดงว่าสิ่งที่โจทย์กำหนดบอกว่า x คูณ y มากกว่าเท่ากับศูนย์นั้นเป็นอะไรทันทีนั่นเป็นอะไรทันทีครับ เป็นจริงใช่ไหมฮะนั่นเป็นจริง ถ้ามันเป็นจริงแสดงว่าอะไรครับถ้ามันเป็นจริง ฮะข้อสิบห้ามันเป็นจริงเนี่ย
เป็นประพจน์
เป็นประพจน์เนาะนั่นเองก็สรุปดังนั้น
เป็นประพจน์
เป็นประพจน์ ที่เป็นยังไงครับ ที่มีค่าความจริง
ที่เป็น
เป็นอะไรครับ เป็นจริงใช่ไหมครับอ่า
เป็นจริง
นะครับเพราะนั้นเดี๋ยวคุณครูนะครับ
ครับครูครับครูครับ
ครับ
ศูนย์เป็นจำนวนเต็มบวกได้เลยครับครู
นี่ไงนี่ไงเพราะว่า x มันน้อยกว่าหรือเท่ากับศูนย์แสดงว่า x มันติดลบหรือ x เป็นอะไรก็ได้ x เป็นศูนย์ก็ได้ใช่ไหม ในทำนองเดียวกัน y น้อยกว่าเท่ากับศูนย์แสดงว่า
อ๋อเป็นศูนย์ได้
y ติดลบหรือ
ข้อสอง
y เป็นศูนย์ก็ได้ใช่ไหมครับซึ่งถ้านักเรียนให้ x เป็นศูนย์ให้ y เป็นศูนย์
ครับ
ศูนย์คูณศูนย์ก็ได้เท่าไหร่ก็ได้ศูนย์ไงมันก็เลยมีคำว่าหรือเท่ากับเข้ามาแปะด้วยเข้าใจไหมครับ
ศูนย์ โอเคเข้าใจแล้วครับ
อ่าถ้าอย่างนั้นนะครับเดี๋ยวคุณครูจะให้ทำการบ้านวันนี้ครับ วันนี้วันที่เท่าไหร่
วันที่สิบสามครับ
สิบ สามสิบสามครับ
โอเค
อ่ะครูครับครูครับครูครับ
ครับ
เลขที่แปดลานะครับวันนี้เขาไปทำงาน
ครับผมใครคือเลขที่เปิด
อ่าณัฐนิชาครับ
อ่าคำสั่งข้อแรกครับให้นักเรียนเขียนประโยคที่เป็นประพจน์ห้าประโยคและข้อ <coughs> ข้อที่สองครับให้นักเรียนเขียนประโยค ที่ไม่เป็น ประพจน์ อีกห้าประโยคครับ ยกตัวอย่างเช่นถ้าครูเขียนว่า เขารักฉัน คุณอ่านว่าเป็นประพจน์ไหม ฮะเป็นประพจน์ไหม
ไม่
ไม่อะ
ไม่เพราะอะไร
ไม่
ไม่เป็นค่ะเพราะครูอาจจะคิดไปเองก็ได้
ครับเพราะ เพราะว่าไม่ เพราะว่าไม่มีทางเป็นไปได้แน่นอนใช่ไหมครับที่เขาจะมารักเราใช่ไหมลูก
บรา
โอ้ ตัดพ้อเหลือเกิน โอเคนะครับสิบข้อนี้เดี๋ยวครูสร้าง Google Classroom กัน ถ้าเขาอะไรนะถ้าเขาจะรักยืนเฉยๆเขาก็รัก เห็นเพลงเขาบอก
เราจะรัก ให้เขา
โอ้มีนักร้องด้วยนะครับ โอเคนะครับ Google Classroom เนี่ยถ้าตัวเองไม่ส่งงานครูไม่รู้ด้วยนะใครไม่เข้าก็แล้วแต่นะครับผมครูสั่งงานปุ๊บครูตั้งวันที่ให้ถ้าใครส่งไม่ทันก็แล้วแต่นะเช็คงานทุกวันนะครับไอคนที่ไม่เข้าบ้างไม่เข้าบ้างก็ก็แล้วแต่นะครับครูก็พูดได้แค่นี้แหละครูก็ไม่รู้จะยังไงละ นะครับ วันนี้งานวันที่เท่าไหร่แล้ว งานสิบสามนะโอเค อย่างที่บอกครับครู หมดเขตส่งวันวันที่วันครูจะให้หมดเขตส่งทุกวันเสาร์นะครับ เวลาก่อนเที่ยงคืนเอาเอาทุกวันอาทิตย์ไอ้ทุกวันเสาร์ดีกว่า เพราะว่าวันอาทิตย์ครูจะได้ตรวจงาน ครับ เน็ตครูดูเน็ตพวกแกไม่ดีเนี่ย
ผมว่าเน็ตเพื่อนนะครับครู
ใช่ไหม
ผมได้ยินครูปกติ
เอาจริงๆนะ เอาจริงๆนะ ข้อสอบที่คุณครูให้ทำครูเคยให้ทำแล้ว
อะไร ดูนะ อ่ะโอเคนะครับครู stop share นะครับ แล้วเดี๋ยวครูจะแชร์ Google Classroom ให้ดู แกดูคนที่ยังไม่ส่งงานห้าคน จากสถิติแล้วเท่าที่ดูห้าคนนี้น่าจะเป็น น่าจะยังไม่ส่งสักงานเลยครูดูก็ได้มีใครบ้างเนี่ย กาลยา ปนัสยา ปุณธิสา สุพิชยาทำไมไม่ส่งงานโลก พิมมาดาด้วย โอเค อ่ะถ้างั้นเดี๋ยวครูเช็คชื่อทีละคน เลขที่หนึ่ง
มาครับ
สอง สาม
มาค่ะ
สี่
มาค่ะ
ห้า เลขที่ห้า
มาค่ะ มาค่ะ
หก
มาค่ะ
ทิติโชติ
มาค่ะ
อานิชาลาเนาะนิชาพัฒน์ นิชาพัฒน์
มาค่ะ
ไหนนิชาพัฒน์อยู่ไหนเอามาอยู่เนาะมาครับมาอยู่ดารุณลักษณ์
มาค่ะ
ดารุณ
มาค่ะ
ธนัญชนกธนัญชนก